กินซาลาเปาร้านลับวังหลังกันครับไส้หมูสับครับ ไปครับคำโตๆแป้งนุ่มมากไส้ให้มาเยอะพอสมควรเลยครับรสชาติของหมูสับเนี่ยจะมีความเค็มนิดๆหวานหน่อยๆไส้หมูแดงครับ ปกติไส้หมูแดงจะหวานมากๆเลยนะแต่อันนี้หวานแบบพอดีพอดีเลยครับไส้ครีมครับ ไส้ครีมละมุนมากๆเลยครับซาลาเปานุ่มๆกับไส้ครีมที่หวานไม่มากมันลงตัวสุดๆเลยครับไส้สังขยาครับ สังขยาหอมใบเตยมากหวานนิดๆมันหน่อยๆอร่อยเลยครับขนมจีบหมูครับราดน้ำจิ้มไปแบบนี้เลยโรยกระเทียมเจียวครับสองลูกไปเลยครับไปครับคำโตๆ อร่อยเหมือนเดิมเลยเนื้อแน่นมากๆรู้สึกเหมือนเขาจะใส่มันมาไม่เยอะ texture จะเป็นแบบเนื้อมาเน้นๆเลยครับจริงๆคลิปนี้โค้กอยากมาบอกต่อร้านลับที่โค้กชอบกินนะครับอยากให้เพื่อนๆไปลองกินดูและก็จุดเด่นของร้านนี้นะครับเขาเป็น homemade ทำเองทุกขั้นตอนและที่โค้กชอบสุดเลยคือปล่อยไว้จนเย็นเนี่ยแป้งก็ยังนุ่มเหมือนเดิมเลยครับร้านนี้ในกรุงเทพเขามีสาขาเดียวนะครับโค้กไปวังหลังทีไรต้องซื้อกลับมากินทุกทีเลยชื่อร้านนะครับ nnp เปาจือเตี้ยนยังไงเดี๋ยวโค้กทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับไปอุดหนุนกันนะครับเพื่อนๆเขาเป็นร้านเล็กๆแต่อร่อยมากอันนี้โค้กแบบแนะนำเลยครับ